129พี่ยา
แกที่จ้ารออะไรอยู่
ลูกค้า
เร็วๆ
อันนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
แกะไปไม่แกะ129 เอง
โล 129เอง นี่เนื้ออย่างนี้เลยนะ จะบอกให้วันเนี้ย วันเนี้ยจะบอกให้เนื้ออย่างนี้เลยนะ
มี129 159แล้วก็179 199มีหลายราคาไล่
วันเนี้ยเสนาหอยกับพี่วิลลี่เมกินทอสจะมาโรงงานพี่ยาเหมือนเราเคยเจอกันแล้ว
ต้อมอด
พี่ยาเคยเจอกันแล้ว ทำไมอ่ะ
ต้อมไม่มาเลย
ต้อมไม่มา
เอาไม่มาเหรอ
แดกครับ
ทุเรียนโลเท่าไหร่
ทุเรียนโล129
ขี้เกียจ
129ถึง199
129 199
129แล้วก็มีโปรไหม
มีกระป๋อง199ก็มี
ไหนไปเอามาดูดิกระป๋อง199
ไหนเขาทำเสร็จยัง
เอากระป๋อง199มาปกติขายอยู่300
ปกติขาย300
ใส่มาเร็วๆปกติเราขายอยู่300นะ เมื่อวานพอไลฟ์ไปนะสักพักคนมาเต็มเลย
เจ้าเดียว30กล่องแล้วพี่ด้วย
ใช่ ซื้อเจ้าเดียว30กล่อง
ร้านอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีครับ
199 199
ร้านพี่ยาคนลุม
ให้แบบเนี้ย
เนี่ยปกติขายอยู่ เจ้มดบอกว่าขายอยู่289 300วันนี้ลดเหลือ199 บาทจัดโปรวันเดียวนะวันนี้
199
เพราะว่าพี่วิลลี่มา เจ้มดชอบ เจมดบอกว่าชอบรถ
พี่วิลลี่กับเสนาหอย
เสนาหอยด้วยมาวันนี้
สวัสดีค่ะน้ำปลาร้าพี่ยาอร่อยมาก
อร่อยไป ไปวันอาทิตย์มากันเยอะๆนะพี่ยาไม่อยู่เฮ้ยบอกไม่ได้ <laughs> เฮ้ย
ดูนะดิ
ดูนะ
สวัสดีครับคุณ
เอามากินนี่เม็ดนี้นี่
ของเขา เดี๋ยวแกะให้
ขอสักเม็ด
ตัวนี้เหรอคะคือโอ 199เหรอคะ
เอาดีๆไม่เอาแบบนิ่มนะ
ใช่ครับเรือ199ครับ
เดี๋ยวพี่ยาจะกินให้ดูว่าอร่อยไหม เร็วๆ ถาดนี้เหรอพี่ยาซื้อแล้วจะซื้อต่อเหรอ พี่ยาจะขายให้เอาไหม
บวกเพิ่ม
ซื้อมา600ขายให้700เอาไป
<laughs>
เอาไหม ถาดนี้พี่ยาเอาแล้วเอาปะล่ะ
พี่ยาจะไปไหว้พระ
นี่นะ พี่ยาจะไปไหว้พระ นี่เห็นไหม ออนใหม่เนาะ
พี่เอกฝากบอกพี่ยามาไลฟ์สดขายของหน่อยค่ะคิดถึงแล้ว
นี่ หนูรับมาขายในไลฟ์
พี่ยาอะไรได้ที่ไหนล่ะออเดอร์เต็มบ้าน
ออเดอร์เต็มบ้านอย่างไรไม่ได้ครับแต่ผลิตไม่ทันเพราะว่าผลิตวิทยาวัฒน์ฟินแลนด์ก็50,000ไปแล้ว
คือดีมาก
นี่
เฮ้ยนี่ราคาโล129เหรอ
ใช่
อันนี้โล129
พอค่ายเหรอ
นี่มี FC มาเม้นบอกว่าหนูรับมาขายในไลฟ์เมื่อวานคนดู
สวัสดีครับ
4,000 คน
คนดู 4,000 คน
ขายหมดเลยปลาร้า
ปลาร้า โอ้เพจอะไร
เพจร้านดูเดี๋ยวผมดู อันนี้ TikTok
เพจอะไร
ได้เพจอะไรครับเพจอะไร
เฮ้ยดูเม็ดดิ เฮ้ยดูเม็ดดิแทบไม่มีอ่ะ ดูดิ เม็ดอยู่ไหนเนี่ยยังมองไม่เห็นเม็ดเลยเนี่ย
ทุกวันนี้พี่ยากินทุเรียนแข่งพี่เอิร์ธละ เอิร์ธกินทุเรียนทุกวัน
ขนมเค้กไต้หวันอร่อย
กินทุเรียนทุกวันเลย
เดี๋ยววันเกิดพี่ยาพี่ยาจะให้พี่เอิร์ธมา
มากเลย
ดีไหม ดีไหม
อีกต้องกี่เดือน
เดือนหน้า
กันยา ถ้าพรุ่งนี้หนูไปหน้าร้านจะได้กินกุนเชียงไหมคะ
ซัดกาแฟมาเนี่ยเรียนก็บาลา
กุนเชียงได้กินไหมครับถ้ามาหน้าร้านพรุ่งนี้
เยอะ
ขอพิกัดร้าน
เขาบอกว่ามาสองรอบไม่เคยได้เลย
วันนี้มีมาประมาณ1 ตัน
โอ้โหคุณเพียงนะ
อ๋อ กุนเชียง
แล้วเขาบอกหมดภายในวันเดียว
ใครเก็บตังค์
ขายอยู่โกดังพี่ญาคนรุมครับคลองสามคลองหลวงปทุมธานีปักหมุดก็ได้เลย
เฮ้ยอร่อย อร่อยมาก
ร้านพี่ญาคนรุม
ไปดูว่าวันนี้มีอะไรขายบ้างไป
วันนั้นเราก็แย่งทุเรียน หวยก็ไม่ถูก
ทำไมอ่ะพี่เอกก็บอกแล้ว
ถูกที่ไหนอ่ะ ตกรวม31ใบถูกที่ไหน
ดวงไม่มีเองอ่ะ
ไม่มีดวงเขาในเรื่องหวยเรื่องอะไร
ไม่ต้องไปซื้อแล้วทีหลังอ่ะ พี่ยาน่ะไม่ซื้อเลยนะ
ทุเรียนมาได้เลยครับ
ผมก็ไม่ค่อยซื้ออะไรหรอก
วันนี้วันเดียว
พี่ยาไม่เล่นเลยนะหวยอ่ะแต่พี่ยาบอก
วันนี้วันเดียว199 บาท
ฮะไหนไหน
มีข้าวเหนียวถั่วดำ
เฮ้ยไปเอามาดูดิ
เฮ้ย
ข้าวเหนียวถั่วดำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้าวเหนียวถั่วดำมาดูดิ
ไปไหนวะน่ะไปเอ๊ะไหน
ข้าวเหนียวถั่วดำมาดู สั่งปุ๊บได้ปั๊บดีว่ะ
แน่นอน
ไหน
ให้ดู
นะพร้อมมาก
ข้าวเหนียวถั่วดำอยู่ไหนถั่วดำ ถั่วดำถั่วดำ <laughs> เฮ้ยถั่วดำถั่วดำ
คุณนั้น
เวลาร้องขายด้วยนะ
ทุเรียนเจ้ามดสุดจัด
เวลาขายร้องขายด้วยนะ ถั่วดำถั่วดำ
หาเจ้ามดเมียมองแค่นั้นหรอ
จะพอยาไส้ไหมล่ะ
เอาเถอะนะ วันแรกวันแรก
น้ำกะทิหยอดหน่อย ไม่ใส่ข้าวเหนียวอ่ะ
เดี๋ยวสิ
อันนี้คือแยกกลับบ้าน
อันนี้ อันนี้ประมาณการขาย
จะกินตอนนี้
เอาไปเอาข้าวเหนียวมาลาด
เอาข้าวเหนียวมาราดเลย
เราอยากรู้ปริมาณมันว่า
ครับ
พอดีกันเลย
พอดีกินไหมอ่ะ
โอ้ มาตัว20 บาทโคตรถูกอ่ะ ได้เลยยมดขายทุกอย่างเลยในชีวิตนี้
เดี๋ยวจะมีนั่นนะพี่ยา กล้วยเชื่อมมันเชื่อม
ตายซะก่อน
ไม่เป็นไร รับได้สบายมาก
พี่ คนที่ขายน้ำปลาร้าได้อะสั่ง
กล้วยเชื่อมมันเชื่อมแยกอีกแผงหนึ่ง
แยกนู่นไง
ไป
แล้วก็น้ำแข็งโป๊ะ
นี่
ค่อยไปไม่กระโดด
เป็นไง
คือดีงาม
หวานมัน
<laughs> อยากกินได้กินแล้ว
อร่อย
เมื่อวานอยากกิน
เฮ้ยเอาไปไหว้พระชุดหนึ่งแยก
มันก็เหมือนไอ้นี่ไงเหมือนข้าวหลามมาพี่ยา ใช่ไหมแต่ไม่ได้เผา
อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอ่ะ
แม่ค้าข้าวหลามทำมานะ
เนี่ย20 บาทพี่เอกแพงไหม ถั่วดำไอ้เยอะกว่านี้อีกหน่อยเนาะ
ได้
นะ
พี่ยาหวานมากไหม
ได้เนาะไม่หวาน พอดีเลย เออนั่นแหละ อร่อยว่ะ
เดี๋ยวให้
อร่อยว่ะ
ชุดละ 20
เป็นไง
ของไม่อร่อยทำไม่เป็นนะพี่ยาทำเป็นแต่ของอร่อย
อร่อย เบื่อมาก เบื่อมาก เอาไปเก็บดิ
ขอให้อยู่เป็นสีสันเถอ
เป็นไง
อร่อย อร่อย
เห็นไหม
คุณพรใจว่าสวัสดีครับสวัสดีพี่ยา
ข้าวเหนียวก็อร่อย
คุณพรชัย
ถั่วดำก็อร่อยพอดีเป๊ะเลย
ข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อยอะไร
คุณแม่มบอกว่าทุเรียนเจ้มดอร่อยกินแล้วจ้า
อันไหนเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เขาบอกว่า เป็นลูกแรกของปีนี้
ว้าวประทับใจเลย
อร่อย อร่อยมากอร่อยมาก
น่ากินมากเลยจ้า
ผ่านเลยอ่ะ
มาเลย
ผ่านลงท้องไปแล้ว อร่อย เอาไปไหว้พระชุดหนึ่ง
พี่ยาพี่ยาอย่าพูดคำว่าอร่อยเยอะหนูลดความอ้วนอยู่
นี่
เจ้มดตะ
แบงค์ 500
อย่างอ่ะ
ไปไหว้พระ
เพิ่มข้าวเหนียวหน่อยหนู
ใส่ถุงมาดิใส่มันล้นๆดิ ตายแล้วเธอ ใส่ไม้มันล้นๆได้รวยๆล้นๆไง มันรวยๆล้นๆน่ะ
รวยแบบล้นรวยแบบเหลือ
รวยแบบรวยไม่รู้เรื่องอะรวยแบบ เฮ้ยป๋องมึงมานี่ดิ
อะไรครับ
เขาถามว่าไงนะ คนที่นู่นเขาถามมึงว่าไงนะ
พี่รวยยารวยยัง
เขาถามว่าพี่ยารวยยัง มีคนเป็นห่วงพี่ยาใช่ไหมมีคนถามว่าพี่ยาน่ะรวยหรือยังรวยแค่ไหนมึงตอบว่าไงนะ
เลยรวยแล้ว
เลย
มึงน้ำตาเล็ด
อ๋อมีคนเป็นห่วงพี่ยาถามว่าตอนนี้พี่ยารวยหรือยัง
ใช่
พี่ป๋องตอบว่าไงนะ
เลยรวยแล้ว
เลยรวยไปแล้ว เลยคำว่ารวยไปแล้ว
แล้วก็ทำหน้าไงก็ทำหน้าไง <laughs> เขาเป็นห่วง
สองเอา
เขาเป็นห่วงพี่ยาไงขอบคุณมากที่เป็นห่วงพี่ยานะ
วันอาทิตย์จะมีที่จอดรถไหมคะ
มาเร็วๆครับ
ช้อน
เนาะมาก่อนเนาะ
เยอะแยะ
ต้องมาเร็วๆมาก่อนเที่ยงมีที่จอดแน่นอน
ถ้ามาหลังเที่ยงไม่แน่ใจ
มาสัก 10 โมงแน่นอน9
ไปร้านไหนต่อ
โมง 10 โมง
อ่ะข้าวเหนียวถั่วดำอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงข้าวเหนียวทุเรียนกระปุกละ20
สวัสดีครับคุณกวาง
เจ้มดทำมันทุกอย่างเลยไหมล่ะ เอามันทุกอย่างเลย
ก็จะเอามันเชื่อมแล้วก็เดี๋ยวว่าจะตั้งแผงนู้นนะ
มันเชื่อมมันใส่กระปุกได้ที่ไหนล่ะ
ไม่ เดี๋ยวจะทำมันเชื่อม5 บาทใส่ถ้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันเชื่อม5
ไว้
บาท จริงนะ
แล้วก็มีน้ำแข็งตกนะ
มันเชื่อม5 บาท
ก็ถ้วยละ5ละ5ละ5อะไรหลายอย่างไงไม่ใช่มันอย่างเดียว
ดีดีเอาเลยเอาเลย
ผ่านคิดเมื่อคืนไอเดียนี้ผ่านแล้ว
ไปละ5 บาทช่วยแค่ไหน
ช่วยแค่นี้เนี่ย
ถ้วยน้ำจิ้มเหรอ
ก็เหมือนเวลาเราใส่น้ำแข็งใสอ่ะ
อ๋อ
เราทำตั้งไว้
ใช่
แล้วเวลาลูกค้าจะเอาเท่าไหร่ก็ใส่เทใส่ถ้วย
แล้วก็กินเลย
แล้วก็แบบน้ำแข็งโป๊ะอย่างนี้
ถ้วยละ5 บาท
ไม่ใช่ถ้วยละอย่างละ
อย่างละ5 บาทจะเอา
อ๋อ
อย่างละ
กี่อย่างก็ใส่เข้าไป
อ๋อตักเองเลย
มันถ้วยเผือกฟักทองอย่างนี้
แล้วแต่เราจะเอากี่อย่างอย่างละ5 บาท
ใช่
กิน 2 อย่างก็10
ค่อยดู
บาท
แล้วแต่เขา
อ๋อ แล้วแต่ อย่างเดียวเลยก็ตักให้เต็ม
แล้วแต่เขาจะทำเราจะทำเองไม่
ตอนแรก
เดี๋ยว
ได้
พี่ยาคิดว่าอย่าง 5 บาท
ดูก่อนถ้าอย่างนั้นดูก่อน <laughs> ถ้าอย่างนั้นดูก่อน
มันคล้ายๆบุฟเฟ่ต์ครับ
ดูมันไม่รู้มันยังอ่านไม่ออกอ่ะ
จ้าเดี๋ยวจะทำให้ดู
ทำแล้วคนมาปะล่ะ ทำแล้วคนมาปะล่ะ
ไม่มาได้ยังไงจะเหลือแล้ว
จะมากินขนม
ปลาทัวไปให้เขายังอ่ะ
มาตั้งแต่7 โมงเอา